วันนี้ เป็นวันบุญวันกุศล
โอ้วันนี้ผักสดกันเป็นคันรถเลยใช่ไหมคุณ
ที่ทางวัดได้จัดงานบุญทอดกฐิน
โอ้ยวันนี้หลากหลายเมนูนะครับถวายผ้ากฐินทอดกฐินวัดม่วงตะลดนะฮะ
สามัคคี ได้ตั้งองค์กฐิน ขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหลวงพ่อ
ไว้ รอรับ
ได้เตรียมข้าวหมากไข่เค็ม
พ่อแม่พี่น้องประชาชน
อันนี้ก็เรียกว่าข้าวหมากไข่เค็มพี่บอกครับ
ที่มีจิตศรัทธา ได้เป็นเจ้าภาพกฐิน
นะฮะแต่ว่ายังไงล่ะข้าวหมากบุญเนี่ยอันนี้เป็นอัตลักษณ์ถือว่าเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์
ถวายพระสงฆ์ ยังอารามวัดม่วงตารศ ที่ประจำพรรษา
นะครับของชุมชนวัดม่วงตะลด
ครบถ้วนการไตรมาสสามเดือน
อันนี้สามารถรับประทานได้ตั้งแต่วันนี้
ก็จะมีการทอดกฐินกันครั้งหนึ่ง
ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยสิบวันไม่เสียนะ
วันนี้พี่น้องประชาชน
สิบวันเนี่ยทานได้
เดินทางมาจากทั่วสารทิศ
ทานได้ นะครับวันนี้หลวงพ่อมีความประสงค์ที่จะแจก
มาเป็นเจ้าภาพ ตามความศรัทธา
มอบเป็นของฝากของขวัญของกำลังใจให้กับคณะเจ้าภาพที่มีโอกาสได้มาทอดกฐินวัดม่วงตะลดเนี่ยทุกปี
ก็มี ประธานอุปถัมภ์ ไล่เจ้าภาพ พร้อมด้วย เจ้าภาพประธานประจำปี
ทุกปี นะฮะเอาวันนี้หลวงพ่อ
ก็ได้มาถวายพร้อมด้วยพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
ให้เป็นของฝากของขวัญของกำลังใจนะโยมนะ
ประชาชนทั่วไป ก็มีศรัทธามาร่วม
นะครับ สำหรับผ้าไตรเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
เป็นเจ้าภาพ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทท่านจะได้รับผ้าไตร
การทอดกฐินนั้น ไม่ใช่เป็นกฐินส่วนบุคคล
นะครับมอบถวายให้กับพระสงฆ์ที่ได้จำพรรษามาบรรจบทุกไตรมาส
แต่หากเป็นกฐินสามัคคี ทุกท่านมี ทุกท่านมี
นะครับอันนี้กำหนดตามกำหนดการก็บ่ายโมงนะโยมนะบ่ายโมง
ส่วนเป็นลบเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพด้วยกันทั้งหมด การทอดกฐินนั้น
เออมันก็ปีนั่นแหละนะไปเปลี่ยนผ้าตึงผ้าไตรเก็บผักเรียบร้อย
ก็ต้องมีบริวารกฐิน บริวารกฐินนั้นก็คือปัจจัยจตุปัจจัย
นะครับเราไม่มีโอกาสที่จะอยู่ถึงบ่ายโมงไม่มีโอกาสจะอยู่ทอดได้เนี่ย
เพื่อจะนำมาสมทบทุน ใช้ในการสร้างอุโบสถ
เดี๋ยวก็บินพระสงฆ์ได้จัดการรับรับผ้าไตร
ที่ยังค้างสร้างค้างอยู่ในขณะนี้
ให้อำนวยความสะดวกให้นะโยมนะ
ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตามความมุ่งหมาย
เออเนี่ยเราจะได้เห็นได้ภาพสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยพระสงฆ์นี่
ที่ทางวัดได้จัด ที่ทางวัดได้ ที่ทางวัดได้ตั้งใจไว้
นะครับออกพรรษาแล้วนี่กว่าจะได้สบงสักผืนจะได้จีวรสักผืนกว่าจะได้สังฆาฏิ
วันนี้ก็มีคณะกรรมการวัด
อันนี้ก็ต้องไปหากันป่าช้า
แล้วก็จิตอาสา มาช่วยงานวัดกันมากมาย
อันนี้ส่วนใหญ่พี่น้องก็พอจะทราบกันนะนะ
พร้อมด้วยทางวัด ก็เปิดโอกาส
เนี่ยประวัติในการทอดกฐิน
ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้จัดซุ้มอาหาร
นะครับสาวกของสมเด็จพระพุทธองค์ที่สามสิบรูปที่เดินทางออกจากเมืองท่าปาถา
ของหวานของคาว มาร่วมช่วยงานบุญงานกุศล มาถวายพระ
นะครับมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างวัดพระเชตวันเนี่ย
ไว้ต้อนรับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่มาทั่วอาทิตย์ทั่วสารทิศ
แต่ว่ายังไงจะมาก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ
เพื่อได้ทาน เออ เชิญชวน พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่าน
จากเมืองท่าปาถามายังแคว้น
ที่มาแล้ว
วัดพระเชตวันเนี่ยมัน
ก็เดินตรงมายังกองบริการ
กี่โยชน์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อมาจบทรัพย์จบสิ้นจบทานจบการกุศล
แต่สมัยก่อน มีรถไม่มีเรือเหมือนกับสมัยนี้หรอก
เป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่พุ่ม กฐินสองพุ่ม
เนี่ยตลอดทางก็ลุยน้ำยากฝน
พระป่าหนึ่งพุ่ม เพื่อน้อมนำถวายเวลา สิบสามนาฬิกา
ช่วยเป็นเดือนกว่าพิรุณราสาวสัตว์
หรือบ่ายหนึ่งโมง ก็เชิญชวนทุกท่าน
สามสิบรูปสามสิบองค์มีทั้งสบงทั้งจีวร
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายพร้อมเพรียงกัน ขอให้ทุกท่าน
อันนี้เปียกเปื้อนเหมือนเหมือนกัน
เป็นเจ้าภาพแล้วมีแต่ความสุขความเจริญ
เนี่ยมาถึงวัดพระเชตวันก็รีบเข้าบานองค์พระศาสดา
ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยมีโชคมีลาภ จะเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
นะครับสมเด็จพระพุทธองค์ท่านก็ได้ทรงมีพระปฏิสันถานด้วยพระคาถาที่ว่า
ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สนองตอบสังหา
ด้วยอำนาจบุญบารมีหลวงปู่นิ่ม
ท่านจึงได้ตัดตอบตอบใจในเจตนาที่อุตส่าห์บากบั่นมาด้วยความ
หลวงพ่อชิด ที่เป็นที่เคารพนับถือ ของพุทธศาสนิกชนทั่วทั่วไป
แล้วในข ขณะเดียวกันนั้นสมเด็จพระพุทธองค์ได้กล่าว
ขอแค่นี้
ขอบพระคุณครับ
ถามชีวิตแต่ละ
ก็
ตัวของ
พี่อ้วนได้นำเรียน
เนี่ยท่านไม่ใช่เพื่อนโหด
นะครับในวันนี้นะครับ ขณะครับ
เพื่อนโหดโปรดบัญญัติตัดวินัย
แต่คนก็มาเยอะมาก
ทานกันจับ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าท่านมาสายนะครับ
อันนี้จะมากจะน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่ว่ากัน
เเวลานำรถเข้ามาเนี่ยก็คือคนจะเยอะนะฮะ
บุญนั่นเป็นของท่านท่านเป็นผู้กำหนด
จะไม่ค่อยได้รับความสะดวกนะครับก็
อานิสงส์ในการทอนั้นท่านกฐินหรือสร้างโบสถ์ให้ดู
จริงๆถ้ามาเร็วได้ตามที่ประชาสัมพันธ์ไปก็ อยากจะให้มาเร็วนิดนึงสำหรับในส่วนของ
อันนี้ถือว่าได้สร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะท่านหนา
ญาติโยมที่ร่วมเปิดโรงทานนะครับ
เนี่ยมาถึงวัดม่วงตะลดแล้วมากฐิน
ในส่วนของการเปิดโรงทานนะครับถ้าท่านมาแล้วนะครับจะมีป้ายหน้าซุ้มนะครับ
เนี่ยต้อง ติดช่วยกันต่อก่อศรัทธา อันนี้ถวายเป็นต้องบูชาเป็นตัวนะ
ตามภาพที่ผมชี้ให้เห็นนะฮะ ท่านสามารถดูจากเลขที่ได้นะครับ
แบงค์อะไรก็ได้มา
แล้วก็จะเรียงกันไปนะฮะหกตั้งแต่หนึ่งนะฮะหกสิบหกหกสิบเจ็ด
แบงค์อะไรก็ได้ที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะ
จะมีรายชื่อมีซุ้มตามป้ายเนี่ย
เออเนี่ย
ที่ซุ้มเนี่ยจะมีเจ้าภาพใบ
จะ ทำบุญกันได้
ป้ายติดเอาไว้แผ่นใหญ่เลยนะฮะสีแดงชัดเจนนะครับ
วันนี้มีโอกาสได้สร้างโบสถ์กันนั้น ไว้จะมีแต่ความสุขสันต์กันทั้งครอบครัวและยังจะนำตัวให้หลุดพ้น
ท่านสามารถดูแล้วก็สามารถที่จะนำอาหารมาตั้งได้เลยนะครับ ขอความกรุณาว่าท่านต้องอยู่ใน
จริงแล้วอานิสงส์ในการถวายผ้ากฐินอานิสงส์ในการสร้าง
ซุ้มของท่านเท่านั้นนะครับ คือคืออย่าไปไปอยู่ในซุ้มอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่า
โอ้ยพี่น้องไอ้พูดกันเจ็ดวันไม่หมดหรอกนะ
ทางวัดได้เตรียมซุ้มเฉพาะเอาไว้แล้วนะฮะแต่ละซุ้มนะครับก็จะมีเจ้าภาพที่มาร่วมบุญกันซุ้มใครซุ้มของเขานะฮะ
เจ๊ติกับนพดลนี่อันเดียวกันปะ
ก็จะได้เตรียมไว้ถ้าเกิดมันถ้าท่านไม่ได้ลงที่ซุ้มของท่านเองเดี๋ยวถึงเวลา
ปรากฏนี่เจ๊ติเอาเจ๊ตินะ
เจ้าของซุ้มมาอาจจะอาจจะมีปัญหาต้องเคลื่อนย้ายนะครับก็เพื่อความสะดวกความรวดเร็วนะครับ
เอาคนละที่เนาะ คนละคนนะ
นะครับแล้วก็
ครับนพดลไปอะไรมาเออ
ท่านหลวงพ่อได้เตรียมนะครับได้เตรียมของที่ระลึกสำหรับเจ้าภาพลงทานนะครับทุกร้านนะครับเมื่อท่านแจก
อันนี้แสดงนพดลนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วคนนี้
อาหารเสร็จแล้วนะครับช่วงบ่าย หลังงานหลังหลังพิธีทอดผ้าเสร็จแล้ว
อันนี้สิ่งพันแท
ให้ท่านนำป้ายอันนี้นะครับให้ให้ใครก็ได้นะครับนำป้ายอันนี้
้พระพระครูโกวิสุทธสาร คุณนพดลเนาะพี่น้องเนาะ
ไปรับของที่ระลึกจากท่านหลวงพ่อนะครับ
โอ้ยน่าชื่นชมน่าชื่นใจคนที่เกิดมามีแต่ให้เนี่ย
นะครับ ป้ายอันนี้นำกลับไปได้เลยนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับว่า
ที่เกิดมามีแต่ให้หน้าตาก็สดใสจิตใจก็เบิกบาน
ในหนึ่งปีปีสองพันห้าร้อย
ตอนนี้พี่น้องครับกับเบิกกาแฟ
หกสิบหกนี้ได้ มีส่วนร่วม
ขนมเมืองขนมปัง
บุญในการเปิดโรงทานแจกอาหารกับทางวัดม่วงตะลดนะครับ
นะครับใครมาทอดกฐินวัดม่วงตะลดนี่กลับไปบ้านถ้าบ่นว่าอดอยากปากแห้งนะ
ก็ แอดมินกับผู้จัดทำก็มอบเป็นที่ระลึกไปให้เลยเก็บเอาไว้นะครับ
ช่วยกันตีให้ตายเลย
เพราะว่าบางคนก็บอกว่ามาทุกปีเลยได้เป็นทุกปีเป็นคอลเลกชันไป
เออถ้ากลับไปบ้านบ่นว่าอดอยากปากแห้งก็ตีให้ตายเลย
ครับ ขณะนี้โรงทานก็ทยอยมานะครับแต่ก็ยังไม่เยอะผม
นะครับเยอะแยะไปหมดนะ โอ้ยหลากหลายเมนูเจ้าประคุณเลย
เรียนแจ้งอยากจะให้
ตอนนี้กำมือกาแฟมาที่กองบริการนี้เลยเด้อมา
มาเร็วนิดนึงนะครับ โรงทานประชาสัมพันธ์ว่าหลวงพ่อจะให้แจกตอนเก้าโมงนะครับ
แต่ข้าวต้ม
ให้เริ่มแจกตอนเก้าโมงเพราะว่า
เนี่ยเขาคิดว่าชาตินี้เขามีให้
ประชาชนจำนวนมากนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแจกเร็ว
เขาตึงใจไว้ยินดีและสร้างทานเป็นบารมีก็จะเป็นที่
ตอนช่วงสายๆหรือว่าช่วงกลางวันเนี่ย
ชาติไป
จะจะไม่มีอะไร
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมงานเจ๊ติ่งนี่ไม่เหมือนใครนะ
ทานกันนะครับก็ให้ให้ ให้จะเริ่มแจกตอนสักเก้าโมงนะครับ
เขาเสียสิทธิ์ แต่วันนี้เขาได้บริจาคผักบริจาคทรัพย์บริจาค
แล้วสำหรับโรงทานนะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าให้ท่านแบ่งอาหารนะครับ
อันนี้เขายังได้บุญเป็นกำไร
เป็นวงสักห้าชุดนะครับเตรียมเอาไว้
แกจะ
เพื่อเข้าไปถวายพระสงฆ์นะครับในศาลาหอฉันนะครับ
ในชาตินี้หรือชาติไหนเขาก็ยังมีแต่ให้
เมื่อท่านเตรียมร้านเสร็จแล้วนะก็คือนำ
ไม่ขาดแคลน
แบ่งอาหารให้คนเจ้าหน้าที่ให้คน
นะฮะ อันนี้สงอานิสงส์ในการให้เนาะพี่น้องเนาะ
นำไปถวายเอาไว้ใน
น่าชื่นชมน่าจิตใจพี่น้องชาวตำบลหนองหลวงเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะส่งกฐินที่เจ้าภาพอยู่แล้ว
โรง ศาลาหอฉันได้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ให้พระสงฆ์ท่านได้ ถวายเพลฉันเพลนะครับบางส่วน
นะครับเรื่องบุญไม่ต้องพูดกันมากเพราะไม่ต้องทำกันนาน
ถ้าอาจมีเหลือก็เป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ก็จะได้เป็นอานิสงส์ของเจ้าหน้าที่
เจ้าทานกับการบริจาค
กรรมการคนช่วยงานจิตอาสาทุกคนได้ร่วมทานกันนะครับ
บุญใดใดเล่าจะเท่ากับบุญทอดกฐิน นะครับอานิสงส์บริวารในการทอดกฐินสร้างบุญ
ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็
ท่านเล่นหวยก็ถูกเต็งก็ถูกโต๊ดก็ถูก ถูกหมดเลยครับมาวัดม่วงตะลดนี่โอ้โห นะฮะบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขนะโยมนะบุญเป็นชื่อของความสุขจ้ะ บุญญาณิปรโลกัตมิงปฏิคา
โอเคครับ น่าจะพอสมควรนะครับ อันนี้ขออนุญาต
สรุปแล้วบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก
จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะฮะ ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะครับ
นะครับไม่แน่ใจมาตรงนี้ก่อนไหม
ได้มาร่วมบุญกันนะครับณวัดม่วงตะลดแห่งนี้นะครับ
นะครับท่านที่ได้นำลูกกฐินมา อันนี้จะมีสถานที่รับอยู่ด้านใน
ทอดผ้าเริ่มเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนะครับ วันนี้ยังทันนะครับ ขอขอบพระคุณครับ